สวัสดีจ้ะ วันนี้มาทานต้มปลากันจ้า ต้มปลาใส่ผักรวมนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ ต้มปลาสับไผ่รวมต้มปลาผักรวม วันนี้ทานข้าวสวยค่ะ ขอชิมก่อนนะ ดีมาก very good น้ำแกงคือดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บนึงนะ โอเคประมาณนี้เนาะ วันนี้ทานต้มปลากับข้าวสวยนะคะ ฉันใส่ผักเยอะมากเลยนะฉันใส่สารพัดผักอะ่ะ ฉันใส่เห็ดใส่ชะอมใส่ผักเชียงดาใส่ผักชายาใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ใส่ปลา ฉันชอบทานผักฉันก็เลยใส่แบบว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ลองไปทำตามกันได้นะคะชอบอาหารแบบนี้กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ไปทำตามกันได้นะอร่อยมาก ซื้อสองอย่างที่เหลือเก็บทำแถวบ้าน เห็ดเก็บหน้าบ้านชะอมเก็บหลังบ้านชายาเก็บข้างบ้าน หน่อไม้มีคนส่งมาให้ ซื้อแต่ปลา พอดีว่าต้มมาทานกับลูกชายแต่ลูกชายเขาไม่ชอบรสชาติแบบนี้อะค่ะเราก็เลยทานคนเดียว ใครอยากทานด้วยมาทานด้วยกันนะจ๊ะ เวลาจะเข้ามาทานข้าวด้วยกันไม่ต้องหิ้วข้าวไม่ต้องหิ้วกับข้าวมานะหิ้วเบียร์มาก็พอใจไม่ถึงอย่ามาถ้าใจถึงหิ้วเบียร์มาด้วยนะคะ หยอกเล่นนะคะ ต้องติดแฮชแท็กพูดจาแบบนี้ ควรระมัดระวังต่อ การเด็กฟังนะคะ หยอกเล่นค่ะทุกคน ยุงเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะ แซ่บมาก อร่อยมากค่ะทุกคน ต้องลองกินรสชาติแบบนี้และใส่แบบนี้ดูนะคะ มันจะอร่อยมากเลยทุกคนค่ะ แซ่บมาก อร่อยมากค่ะ และส่วนดิฉันเนี่ยเวลากินเนี่ย เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ แต่ต้องกินคำโตๆ มันจะอร่อยมากนะคะ ชะอมเยอะๆ นะคะ ดิฉันทานขิงด้วย ดิฉันชอบทานขิงนะคะ วันนี้แดดออกค่ะ ดีค่ะ เพราะว่าดิฉันซักผ้านะคะ เวลาซักผ้าต้องแดดจัดๆ ไม่งั้นเสื้อผ้ามันจะเหม็นอับมากเลยนะคะ แซ่บๆ พุงปลาอร่อยมาก หอมมาก อากาศก็ร้อน เผ็ดก็เผ็ด อันนี้เพิ่งตักออกจากหม้อนะคะ แล้วมันแบบ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ดีมาก ดีต่อร่างกายมากเลยค่ะ เนี่ยพุงปลาเป็นอะไรที่อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ อีกคำหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วมันจะโหลดยากมาก เครื่องเราเมมน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ว่าถ้ายาวเกินไปมันจะโหลดยากค่ะ เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งก่อนค่ะ